สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ววันนี้เที่ยงเที่ยงนะคะ พาหมามาอาบน้ำ <laughs> นี่ค่ะ รถคู่ใจ นู่นเขามานู่นไปแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะไม่รอเลย นู่นเรียบร้อย อื้อหือ เขาร้อนนะคะเขาร้อนต้องพาเขามาอาบน้ำลงไปแล้ว เป็นไง เป็นไง ลงไหม ลงอีกไหม อุ้ยเสียงหอบแฮกแฮกเลย ลงอีกไหม เดี๋ยวหาที่วางกล้องแป๊บนึง หาที่วางกล้องนะคะ วางกล้องแบบให้เห็น เดี๋ยวกล้องจะล้ม ตังมานี่ตังมาตังมานี่ โอ้ยลงน้ำเลย ตาไปเลยอ้าว นู่นไปเลย ไปเลยตังไปตังนี่ ตัง ตัง ลงเร็วลงเร็วลงน้ำเร็ว ตังลงน้ำนะคะ โอ้ยตาเก่งตาเก่ง <laughs> ตาเก่ง เก่งมาก เอามาแล้วมาแล้ว นี่ลงไปว่ายน้ำอีกปะ ตังลงไปว่ายน้ำมาแข่งกับเขา เด็กๆชอบว่ายน้ำนะคะ ไปได้ไกลมาก มา เอาอีกเปล่า เอาอีกรอบไหมมาขอไม้ วืบ อ้าวไปนะ วืบนู่น ไปไกลเลยไป ไป เก่งมาก ไปเอานะไปเอาไกลนะอย่าไปเอาใกล้ล่ะ เก่งมากไปเลยตาสู้สู้ตาสู้สู้ ตังลงไหมลูก ตาสู้สู้ตาสู้สู้ อุ้ยน้ำลึกมากเลยนะ โอ้ยเก่ง นั่นแหละ ร้อนๆอย่างนี้40กว่าองศา42องศาหรือเปล่าวันนี้ ตาสู้สู้ตาสู้สู้ตาสู้สู้ เก่งมาก เก่งมากมาทางนี้มา มาทางนี้เอามาให้ทางนี้มา กี่รอบแล้วเราอ่ะ โอ้ยเสียง มามามา เก่ง มาเอามาเลยนะ เราจะไปอีกใช่ไหม ดูนะ วืบนาน ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ไป เอาไหนว่าจะไปอะลูก เหนื่อย <laughs> เหนื่อย เริ่มนั่งแล้ว เริ่มแช่แล้ว เหนื่อยนะคะ หลายรอบ ต้าบอกว่าหลายรอบมาก เหนื่อย ขอแช่น้ำก่อน ต้าบอกแช่น้ำก่อน เหนื่อยมาก ไปอีกไหมนั่นน่ะ เร็ว ไปอีกเร็ว น้ำเย็นมากเลยนะคะ ร่มรื่น ร่มรื่น ไป เร็วเร็วเร็วนู่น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 ไปเอาอีกปะเอาอีกเที่ยวหนึ่งปะ ไม่แล้ว <laughs> ก็เล่นหลายรอบแล้ว เหนื่อยใช่ไหม มะตังไปไหนมะตังอยากเล่นท่านู้นละมั้งนู่นน่ะ ตังมาเร็ว โอ้มีปลาด้วยอ่ะ มุดจับปลาปะ ตังมาแล้วตังมาแล้ว มา เร็วๆ มาเล่นน้ำมา เล่นอีกเปล่า ไม่เล่นกลับบ้านนะ มาเร็ว เร็วเร็วเร็วไปทำงาน ยังไม่อยากขึ้น <laughs> ดูทรงแล้วไม่อยากขึ้น อยากนั่งแช่น้ำนานๆ เป็นวันพักผ่อนของเด็กๆนะคะ พามาแทบทุกวันแต่ไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าเราคอมเสียไม่มันตัดต่อไม่ได้ก็เลยแบบว่าถ้าจะถ่ายก็คือต้องถ่ายคลิปเดียวจบเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่ได้ทำบ่อย เดี๋ยวเอาคอมไปซ่อมก่อน รอสงกรานต์พี่ชายมาให้เขาเอาคอมไปซ่อมนะคะ แล้วก็จะได้ทำต่อเนื่องอะไรเงี้ยเพราะถ่ายคลิปไปเยอะแยะ ไม่ได้ลงก็เยอะป้าต้าเร็ว มาเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว อย่ากัดกันนะ อย่ากัดกันนะ กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน เขม่นกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้าน ชีต้าจะเป็นใหญ่ ถ้าออกนอกบ้านมะตังจะเป็นใหญ่นั่นน่ะ มีการเขม่นกันเล็กน้อย อย่านะ อย่านะปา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  ยังไงก็ขอฝากคลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พร้อมกับเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ เด็กๆ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ